เฮาก็เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆเนาะแล้วก็เลยบ่อยากไปเด้อีกอย่างก็มันค่อนข้างเปลี่ยวเนาะหมู่บ้านนี่มันก็เป็นหมู่บ้านห่างๆแบบอยู่นี่หลังนึงพูนอยู่พูนหลังนึงอยู่พูนหลังนึงสินะโอ้เส้นทางนี่มันก็ลำบากอยู่เด้ออือหือเอ้าเฮาว่าบ่มีน้ำมันก็สมควรแล้วบ่นี่นี่โอ้เนาะคือคนเลยเด็กหมูไงมันดึงออกแบบนี้ว่ะโอ้ผักผมงามดึงออกแบบนี้หมดสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะก็มาพบพ้อกันในยามแลงเนาะก็คืออ่าเฮาบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องก็อยู่สวนคือเก่าเนาะบรรยากาศในยามแลงก็คือดีดีเนาะอากาศเย็นขนาดเลยคือต้นสวนนี่อยู่บ่ได้แต่ว่าแลงมาหน่อยนึงก็คือจะเห็นหมอกหนาๆเนาะคือแบบ <laughs> หมอกหนาๆแบบอัน <laughs> ภูเขามันยังบ่เห็นเลยแบบมืดเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็คือนุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำบ่อของเฮาเนาะหรือว่าน้ำบ่อนที่เฮาขุดนั่นแหละพี่น้องรู้สึกว่าเฮาเปิดน้ำไปน้อยนึงแล้วมันบ่ออกแล้วเดี๋ยวนี้หั้นน่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่หัวน้ำมันบ่อนที่เฮาขุดเนาะว่ามันเป็นจังใดแล้วเนาะพี่น้องน่าจะแห้งอยู่พุ่นเนาะหรือว่าเป็นย้อนท่อบ่หรือว่าเป็นย้อนมีขี้เหงื่อหลายบ่เพราะว่ายามนี้ก็พี่น้องก็ฮู้แล้วมันแห้งแล้งแล้วบัดนี้น้ำมันก็ค่อนข้างน้อยเนาะเดี๋ยวจะเป็นแนวใดนุ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่เทิงภูพุ่นแหละเนาะบ่อนที่เฮาขุดแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นแล้วก็เฮาก็สิมาหดผักหดหยังเนาะนี่ตะเวนก็ใกล้ๆสิลับตาแล้วสิบ่เห็นนะหั่นมากันเลยโอ้อากาศดีสุดๆเลยยามแลงแบบนี้นะโอ้ยามแลงแบบนี้นะพี่น้องก็คืออ่าเฮาได้เกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูอีหยังเรียบร้อยแล้วแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำก๊อกย้อนน่ะว่าเมื่อกี้มาเปิดเนาะว่าสิอาบน้ำสิอยู่พี่บ่ได้กลับเฮือนเลยหั้นน่ะคือว่าน้ำบ่ออกแล้วสิเจาะน้ำก็ราคาก็คือแบบว่าไปลมกับสร้างเพิ่นเจาะน้ำหั้นน่ะมันแพงเกินไปวันนี้ขุดเพิ่นว่าคือพี่น้องเห็นนี่แหละน้ำก็น้อยเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเปิดน้ำเบิ่งก่อนนี่นี่แบบนี้เนาะนี่มาเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้องจังซี่เนาะสิอยู่สวนได้จังใดคือแบบน้ำนี่สิเอาอันสิเอาอันล้างถ้วยล้างบวงก็ยังบ่มีแล้วนี่แบบนี้เนาะก็คือน้ำกินน้ำหยังหั่นน่ะเฮาต้องได้เอาอยู่เฮือนมาเนาะเพราะว่าอยู่นี่น้ำบ่ออกเนี่ยมันเป็นจังซี่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนุ่นหันสิพาพี่น้องเนาะมาเบิ่งอยู่หัวน้ำเบิ่งว่าเป็นจังใดเพราะว่าน้ำหันบางเทื่อหั้นนะเอาเอาถ้วยมาล้างน้อยเดียวซื่อๆก็บ่ออกแล้ว ก็คือแบบเป็นย้อนหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าเราต้องไปเบิ่งอยู่หัวน้ำเพราะว่ายามนี้ก็เป็นยามแล้งเด้เนาะแล้วก็อ่าสภาพอากาศก็คือร้อนเนาะร้อนแล้ววันนี้ย้านมันสิไปเฮ็ดแบบว่าให้น้ำแห้งอยู่เทิงบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเดี๋ยวเราก็ลองไปเบิ่งนำกันเพราะว่านุ่นก็บ่ได้ไปเบิ่งตั้งแต่ไปขุดพุ่นแล้วก็พาพี่น้องไปสำรวจเทื่อนึงเนาะพากันไปเบิ่งเทื่อนึงแล้วนุ่นก็บ่ได้พาไปเบิ่งเลยอะนะแล้ววันนี้มื้อใดก็น้ำออกแด่บ่ออกแด่หั้นน่ะเพราะว่านุ่นก็คิดอยากเจาะน้ำมันบาดาลคือหลายๆคนบอกว่าให้นุ่นนั่นเจาะน้ำบาดาลเนาะก็อยากมีสปอนเซอร์อยู่ดอกแต่ว่า <laughs> เจาะน้ำบาดาลมันแพงอยู่บ้านเฮาหั่นน่ะนุ่นก็ไปถามเนาะปกติเขาเจ้าว่าคนอื่นเจาะมันก็ถูกอยู่แต่ว่านุ่นก็บ่ฮู้ว่าอันหม้องอื่นหรือว่าบ่อนอื่นหั่นน่ะเพิ่นเจาะมันเท่าใดแต่ว่านุ่นน่ะไปได้ไปลมกับอันสร้างคนที่แบบเจาะน้ำหั่นแหละเจาะน้ำบาดาลหั่นน่ะเขาเจ้าว่า สามหมื่น ปลายเกือบ สี่หมื่น พุ่นมันแพงเกินไปน่ะแล้วบัดนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะแต่ว่าเฮาอยู่แบบบ่มีน้ำมันก็ค่อนข้างลำบากเนาะพี่น้องเว้าแล้วก็แบบเศร้าใจอะนะลำบากแท้คิดว่าจะมานอนอยู่พี่ทุกมื้อจะมาอยู่พี่เลยนะจะเอาเครื่องเอาของอะไรทำไมมาอยู่พี่เลยแต่ว่ามันบ่มีน้ำอาบน้ำใช้มันก็เลยแบบให้ให้เฮาอะได้เที่ยวไปอาบน้ำอยู่บ้านเนาะอยู่ห้วยอยู่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่ก็มีแต่ว่าต้องได้ข้ามบ้านไปพุ่นน่ะมันก็เฮาก็เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆเนาะแล้วก็เลยบ่อยากไปเด้อีกอย่างก็มันค่อนข้างเปลี่ยวเนาะหมู่บ้านนี่มันก็เป็นหมู่บ้านห่างๆแบบอยู่นี่หลังนึงพูนอยู่พูนหลังนึงอยู่พูนหลังนึงสินะเฮาก็บ่อยากไปเนาะไปอาบน้ำตอนหัวแลงสิเฮาก็ได้ขี่รถกลับไปอาบน้ำอยู่บ้านพุ่นมันก็เลยแบบเฮ็ดให้แบบไกลเนาะไปมาไปมาอยู่เสียน้ำมันรถแด่แล้วก็สิใส่น้ำหนองทำอิฐว่าสิใส่น้ำหนองบัดนี้ก็ปล่อยเป็ด <laughs> ปกติแล้วอันยามนี้อันเฮาก็ใส่น้ำหนองเนาะเอาอันน้ำอยู่หนองนี่ล้างผักล้างมีอันตักหดสวนหดหยังเนาะปกติแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวนี้หันล้างผักล้างหยังก็บ่ได้แล้วเพราะว่าอันเฮาปล่อยเป็ดนะมันเปื้อนเกินไปเฮาก็บ่ได้ใส่แต่ว่าเฮาก็ได้ท่าได้น้ำมันที่นุ่นไปเปิดนี่แหละน้ำที่นุ่นกับอีแม่พากันไปขุดนี่แหละแล้ววันนี้มือออกก็มีมือบ่ออกก็มีที่จริงเป็นน้ำธรรมชาติมันก็สะอาดดีดอกแต่ว่ามันก็ลำบากเฮาเดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องย่างขึ้นเมื่อเบิ่งอยู่เทิงเนาะจะมาวางอันนี่ก่อนมาวางบัวอยู่นี่ก่อนเนาะ นี่น้ำหนองปลาอยู่นี่ก็คือแบบธรรมชาติสุดๆออกตามนี่แต่ว่ามันมีควายน่ะมีควายที่เขาเลี้ยงเนาะมากินน้ำอยู่บนนี้แล้วก็มาเกือกบวกแบบนี้นะเข้าตลอดมันก็เลยเฮ็ดให้มันขุ่นปกติเฮามามันก็น้ำก็จะใสๆเนาะนี่โอ้ไก่กะพูดดูอยู่ตามพุ่นเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งมันรอบรอบในในรอบหนึ่งปีเนาะตอนนุ่นกับอีแม่พากันมาขุดแล้วก็เฮาบ่ได้มาเลยบ่ได้มาแล้วก็จักเป็นอะไรฮู้เฮาก็ไปเบิ่งหัวน้ำมันเลยบางเทื่อมันบ่มีน้ำตั้งแต่อยู่พี่ฮู้หรือว่ามันตันขี้เหงื่อก็บ่จักเนาะต้องไปเบิ่งโอ้ดอกมันหยังหอมหอมนี่พี่น้องอยู่สวนนู่นน่ะมีฮอดยอดหวายขมนี่อันนี้แหละถ้ามันใหญ่มานี่เขาเจ้าตัดอันนี้แหละเด้อันนี้แหละเพิ่นตัดขายหั่นน่ะนี่มันจะมีหนามหลายๆแบบนี้เลยเบิ่งห้วยน้ำเนาะห้วยน้ำอยู่เทิงก็คือแบบมีบอนหมูบอนควายบอนหยังอยู่แต่ว่าเขาใส่น้ำอยู่หลุมเฮ้ยเนาะมากันเลยเส้นทางก็จะประมาณนี้นี่มันก็จะเห็นน้ำออกแบบนี้เป็นอย่างคือแบบว่าคือว่าแบบบ่มีน้ำใสอะนะย้อนว่าอันอีแม่ว่าน่าจะแบบว่ามันซึมแต่อยู่เทิงแต่ว่าอยู่ลุ่มมันบ่มีน้ำมันเนาะเฮาพากันขุดลงไปแล้วมันคือว่าบ่มีน้ำออกหั้นนะแต่ว่าเป็นแนวใดเดี๋ยวนั้นพาไปเบิ่งอยู่เฮาโตกันก่อนโหเส้นทางมันก็ลำบากอยู่เด้ออือหือเอ้าเฮาว่าบ่มีน้ำมันก็สมควรแล้วบ่นี่นี่โอ้โหมันเป็นขนาดนี้แล้วมันจะมันจะมีน้ำในจังใดบ่นี่อืมมื้ออื่นต้องได้มาอนามัยแล้วแหละมื้ออื่นจะต้องได้มาอนามัยต้องได้มาขุดไม้แล้วแหละนี่มันเป็นแบบนี้เลยบ่เห็นเลยน้ำเนาะความแห้งดีอะนะพี่น้องแต่ว่าบริเวณอ้อมข้างก็ยังมีน้ำซึมอยู่แต่ว่าน่าจะเป็นน้ำซึมแต่อยู่เทิงอะนะอยู่ลุ่มมันบ่มีตอนนั้นนุ่นกับอีแม่ขุดลงไปแล้วก็บ่ลึกเนาะก็ประมาณเพียงแอวนี่แต่ว่าก็บ่มีน้ำซึมอยู่ลุ่มอันอยู่ใกล้ๆของอันสวนเฮานี่เนาะก็จะมีเขาเจ้าก็เจาะน้ำแต่ว่าเขาเจ้าโตไปอันเฮือนเขานะก็มีหลายหลายครอบครัวอยู่แต่ว่าเฮาไปถามไปถามต่อน้ำแล้วแต่ว่าสิแบบสิใส่หัวเขานะสิต่อแต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้ต่อนะก็เลยแบบเฮาต้องได้มาขุดแบบนี้เนาะแต่ว่าก็จะได้ก็จะได้จ้างเขามาขุดอีกรอบนึงหรือว่านุ่นกับอีแม่สิมาขุดเนาะเพราะว่า เฮาก็อยากได้น้ำใช้นั่นแหละคือแบบมันลำบากแบบนี้เนาะคือพี่น้องเห็นนี่แหละนี่อันนี้เฮาขุดก็เลิกได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้วน้ำเห็นแต่ขี้เหงื่อกับ อันไม้มะยุมะยะเนาะใบไม้อหย่างต่างๆเฮาบ่ได้อนามัยเราบ่ได้ปกมันอีก เดี๋ยวเฮาจะได้มาอนามัยใหม่ตอนนี้คือมาเบิ่งแล้ว คือแบบเศร้าเลยแบบ <laughs> บ่มีน้ำขนาดนี้แล้วอยู่หลุมเฮาสมพอเฮาเปิดน้ำแล้วเฮาว่าเอ้ยน้ำคือบ่ออกมันบ่ออกแท้เนาะเบิ่งสภาพอยู่เทิงเป็นแนวนี้ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องกลับไปเบิ่งสวนกันเนาะพี่น้องก็สิอนามัยมื้อนี้เฮาก็บ่ได้เอามาเครื่องอุปกรณ์แม่หยังเนาะ มื้ออื่นค่อยมาอนามัยกัน เดี๋ยวโอ้ย พากันกลับอันนั้นเนาะ นี่ ตามนี้มันก็มีน้ำอยู่แต่ว่าคือว่า จั่งใดเนาะ กลับมาหดสวนกันเนาะพี่น้อง หดสวนกัน โอ้ยไปเบิ่งน้ำเมื่อกี้คือว่าหดใจหดหูใจจั่งใดฮู้ มันคือแบบ น้ำคือว่าแห้งแท้แห้งว่าเนาะ โอ้ยตกไก่เด้ สิเป็นไก่ป่าแล้วบ่เห็นกันจักมื้อ พุ่น เห็นเฮาแล้วแล่นหนีปานอิหยังฮู้พุ่นพุ่น เอ้า โช โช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  โอ้ยไก่เต็มนี่ โช เฮาสิมาหดสวนกันพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ควายก็เข้าสวนเนาะพัง ตักน้ำหดสวนกันเลย เฮ้ยเนาะ นี่ หดแถวนี้แหละ โอ้ย เพแล้วอันนี้ก็ แตกเนาะ นี่ สวนผักป้อมอยากแก่แล้ว อืมมีไก่เข้าทุกมื้อเนาะโอ้ อันนี้ผัดแตกแบบนี้ บัวก็เนาะ อันนี้ผัดแตกอันนั้นผัดหั่นบ่ ค่อยเจ็บปานใด มันแตก งานใดก็แม่นแต่อันผักบัวมันพี่น้องเพราะว่าอันอีแม่กำลังอันนี่ปลูกผักบัวตัวน้อยๆนี่เนาะผักบัวอีแม่แหละโอ้ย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 บ่ได้ติแล้วนี่โอ้ต้องซอกอันอันมาหั่นน้ำนี่แบบนี้เนาะไก่จัดการมาแล้วนี่เนาะโอ้ยมันหัวมันบ่ค่อยดีแล้วต้องได้จับจับแบบนี้เลย นี่บัวแต่ละอันบ่มีอันดีเลยอันนี้พัดคือว่าหั่นได้น้อยนึงแล้วแตกบ่นี่ โอ้ยเนาะดีเนาะก็คือส่วนส่วนอันที่หนึ่งนี่เฮาหดแล้วหมดแล้วเนาะเปียกเชี่ยเลยเดี๋ยวเราจะมาหดส่วนเทิงพุ่นเนาะเมื่อกี้ได้ลกผักกาดเนาะอันที่มันแห้วๆแล้วก็อันไก่ตอดแดที่ให้ปลากินนี่ปลาแย่งกันเลยพุ่นเบิ่งเห็นแต่ตอดเงียบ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 เลยโอ้โหไก่เนาะไก่นี่บ่แม่นไก่เฮาเลี้ยงแล้วจะเป็นไก่ป่าแล้วอยู่แต่ป่านี่พี่น้องมาสมสวนผักเรื่องที่สองโอ้ยบ่งามให้ผักนี่ก่อน ได้เอาอันสายยางมามัด โอเคนะ นี่นะพี่น้อง พาพี่น้องกันหดผักน้ำแล้วก็เบิ่งน้ำ นี่หมูเนาะ บ่แน่ใจว่ามันหมูเฮาหรือว่ามันหมูอัน ปลาแถวนี้หรือว่ามันหมูอันคนเลี้ยงใกล้เคียงนี่เนาะมาเข้าเมื่อวานนี่ ก็คือนี่ลกผักแบบนี้ทิ่มหมดเลยหมูนี่ อืมเนาะ มีหมูมีแมงไหม้แล้วเฮ็ดหยังก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องความแบบว่า มันจิว่าแนวใดมันแรงเกินไปแล้วก็ หมูก็ซอกอยู่ซอกกินก็ยากแล้วก็ คนก็ซอกอยู่ซอกกินก็ยากนี่เฮาปลูกผักนี่เฮาปลูกไว้กินแต่หมูก็มากินเนาะ แล้วก็ผักบักงามแต่ว่าเมื่อวานนี่ก็ แมงไหม้ก็มาตอมผักอยู่ลุ่มนี่ก็หนักพอสมควรเนาะแต่ว่าเฮาก็ได้เอาอัน แต่เช้าเฮาก็ลุกมาแล้วก็เฮาก็ได้ มาเก็บมันเนาะใส่ถุงยางหมดเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะไปให้ปลาเนาะ นี่ส่วนที่ตัวหมูลกออกเนี่ย เก็บไปให้ปลาหมด โอ้มันคือโหดร้ายแท้ว่ะมันกินแล้วว่ามัน ดิมันดึงออกดึงออกแบบนี้เลย โอ้เนาะคือคนเลยเด้หมูนี่ มันดึงออกแบบนี้ว่ะ อืมผักผมงามดึงออกแบบนี้หมด ไปไปที่ไม่ปลาก่อนไป เดี๋ยวค่อยมาเอาบัว ค่อยมาเอาบัวของเฮา นี่พี่น้อง ดิเห็นบ่ปลาเนี่ยยับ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  อืม เฮาก็ทิ่มลงไปแบบนี้เลย ปลาให้ปลากินเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะนุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง น้ำก๊อกของเฮาเนาะน้ำบ่อที่เฮาขุดนั่นแหละก็น้ำบ่ออก สองสามมื้อแล้วบางเทื่อก็ออกน้อยนึงบางเทื่อก็บ่ออกเลยอะนะก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งก็น้ำแห้งเนาะพอสมควรแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักก็ เฮ็ดหยังก็อย่าเฮาก็ต้องได้ระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างเนาะสวนผักนี่คันว่าเฮ็ดหัวบ่ดีก็มี งัวควายบ่แม่นของเฮาของคนอื่นเนาะอยู่ใกล้เคียงก็จะมาเข้านะงัวควายตัวสัตว์ต่างๆมื้อนี้มันเป็นหมูมาเข้าแต่ว่าเป็นหมูนี่น่าจะเป็นหมูของเขาอยู่แถวใกล้ๆนี่แหละมาเข้าแล้วก็ตอนเช้าพุ่นแหละแต่ว่ามันลกผักเขาหมดเนาะบ่ได้กินได้หั่นลกทิ่มลกทิ่มลกทิ่มคือ วินมาเบิ่งเอ้ามันคือแบบ คนอ่ะลกทิ่ม <laughs> เนาะแต่ว่าเขาก็ได้ไล่ออกไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้คือนุ่นกับจีบมาหดผักเนาะสืบต่อหดผักให้แล้วเนาะพี่น้องก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักนำเนาะสวนผักอีแม่งามงามเนาะก็ ภูมิใจดีใจสุดๆเลยที่แบบ ตอนแลงมาเฮาก็มีสวนให้แยงมีแนวอยู่แนวกินซอกแถวใกล้ๆเคียงเนาะก็ตามวิถีชีวิตของคนอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องบ่ได้หรูหราบ่ได้อีหยังแต่ว่าก็อยู่แบบพอเพียงเนาะก็มื้อนี้ก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องตอนนี้คือขออนุญาตไปหดผักให้แล้วจะกลับเฮือนเนาะไปอาบน้ำอาบในเลยจะมานอนพี่อีกเนาะบ๊ายบาย